ねえもっと好きになってもらいたいの。頭の中は君。
หนึ่งสองสามเอาเลย
มันสะท้อนมันมี
มึงเอาดิ
เดี๋ยว
เอาดิเอาดิธนากร
พูดจะ
เอาดิ
พูดยังไงเดี๋ยว สวัสดีวัยรุ่น toxic ทั้งหลายแหล่นะฮะ วันนี้เนี่ย อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า C อะไรนะ 4King Remaster
สี่ 4Kings Remastered
ตอนนี้อยู่กับคุณทีกีแล้วก็ป๊อปแคท ว้าว แค่นี้แหละ
เฮ้ย ด้านหลังอะ
ว้าว คนดูข้างหลังดิ
พูดออกแอบใช่ไหม ไม่ได้อยู่
ฟาด
กำลัง หัวร้อนเรื่องที่กล้องมันหันไปแตก
ห้านิ้ว
ไม่โดน
เฮ้ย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  โอ้ยติดพกมน
เฮ้ย
ยังไม่
พี่คาสะไปดูตรง profile ดิ ทำไมพี่คาสะหน้าเป็นตู่จัง
ทำ
หน้าไม่ใช่งี้
ผ้าพันคอหายอีก
ไหน
ไม่จริงๆมันนำมาฝากเว้ย
ไม่โง่ไอ้เหี้ย
เอามันไม่ได้ทำหายนะมันก็ยังอยู่กับตัวมันอยู่
นี่ไงสวยไอ้เหี้ย
ไม่มันให้กู
ในตอนเช้าไอ้เหี้ย
เอามันมีสองอัน
ฟาดเลย
มีปืนแล้วมึงอะ
โน
มีปืนแล้วมึงอะ มีปืนแล้วมึงอะ
เดี๋ยวมึงเจอมาเชเต้กู
มีปืนแล้วมึงอะ
โนตีคนมากเกินไป เสียงเกมหาย
มาเชเต้
เรื่อง reset ตัวละคร เสียงเกมหายโง่
กูฟันคนหมดอ่ะมันจังหวะเนี่ย
โอ้พอตอนเช้าแล้วพวกมึงจะออกอาละวาดใช่ไหมใช่ไหม
ตายแล้วหนึ่ง ใช่
ถ้ามันตกกันข้ามจากกูเลย ตกกันข้าม
ไปไหนแล้วหมดแล้ววะหนีกูไปหมดแล้ว3 คน 3-1ยังเอาไม่ลง
โอ้ยไม้กอล์ฟตึงสุดลองซื้อมาใช้ดิเนี่ยไม้กอล์ฟไม่ตึงสุดแล้ว
กูมาเชงเต้ไปกูเจอละ ไปไหนเบคอน
ไม่ต้องใช้ไม้กอล์ฟเว้ยไม้กอล์ฟไม่โหดสุด
ที่ไหนได้เล่นแป๊บเดียว
เสียงใครพูดวะ
พูดเป็นหนีเก็บขึ้น
มันจะเอาปัจแจมาตีด้วยนะ
โอ้ยแค่ประแจไอ้เหี้ยเราสู้มันได้หรอ เอ้ยนั่นไงกูเจอละไอ้คนที่มีประแจ กนกใช่ไหมมันเป็นกนกไม่ใช่มันเป็นประชาชื่นใช่ไหม
จะชื่น
นั่นนะกูเจอละนี่กูกำลังตีมันในร้านค้าอยู่มาดูดิ แมปนี้แม่งกูบอกเลยตึงนี้ มาดูดิมาดู
ไม่เห็นเดี๋ยวนึงเดี๋ยว
ตรงร้านค้า
ไปเอาของกระสุนก่อน ได้ละนั่นแหละสวย ได้เวลาแล้วมึง ตายแน่
มึงดูมาชิเต้กูดิเต็มมีแต่เลือด
มาชิตุส
มีแต่เลือด
เอาหายเฮ้ยต้มหายไปไหนวะ
นั่นเอ้ยตกใจหมด มาตีกู
ไปอยู่
กูบอกมาครั้งสุดท้าย
อยู่แถวขายปืนบันไดอ่ะ
มึงน่าจะโอ้ย เองทั้งหมด
กูหาคนอยู่
ซ่อนปืน
คุณนึกว่าฆาตกรโรคจิตกูใส่หน้ากากเลย
เย้
ไหนไหนหน้ากากไหนหน้ากากลีมูนุสใช่ไหม
อืม
เอ้าทำไมคนแม่งไม่พิมพ์ ในแชทกันแล้วอ่ะหรือว่าเขารำคาญเราละ เหี้ยเอือมลาสัตว์เริ่มไม่รู้สึกแล้วเหี้ยเอือมลา
เฮ้ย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  โอ้โหจะฟันเกือบตายเลย
เดี๋ยวนะไม้กอล์ฟมันอยู่ตรงไหนเอากูลืมแล้วไม้กอล์ฟอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย
เนาะไม่ใช่เป้แม่งแรงกว่า
ไม้กอล์ฟอยู่ไหนเฮ้ย เหี้ยไม้กอล์ฟอยู่ไหน โอ้แย่ละ
ก็ที่ที่มึงเคยซื้อ
กูลืมแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน
ไม้กอล์ฟก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ตรงไหน
เขาหายไปไหนหมดวะ
ตรงที่เกิดไม่ใช่เหรอวะไม้กอล์ฟ
เฮ้ยไอ้4Kings โอ้เงิน40,000มึงรู้ไหมมันเคยมีเงิน200,000อยู่มันเคยมี คนมีเงินถึง200,000อยู่
<laughs>
ไหนวะ
แม่งหนีกูไปหมดแล้ว
ไม้กอล์ฟหาย เราจะมาออกตามหาไม้กอล์ฟกัน
ทำไมมันเต้นเนี่ยแล้วตาย เต้นแล้วตาย
ไม้กอล์ฟอยู่ไหนเฮ้ยไม้กอล์ฟ
มันพิมพ์ว่าอะไรวะ
มันพิมพ์ว่า ดีปั๊บ
ไม่โอ้
ไม่เข้าใจว่ะ
ดีดปอก
ไม่เข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมันยิงกันแล้วน่ะ นี่ไงไม้กอล์ฟเจอแล้ว โอ้โห หาตักงานไอ้ไม้กอล์ฟเวนเนี่ย
มันมีคนฆ่าเอเลนแม่งก็เลยฆ่าคนไปทั่ว
นั่นมีกระต่ายอยู่ตรงนั้น ใช่ปะวะ
ใช่แล้ว
รีโหลดกระสุนเหรอ ไม่ให้วะ
เป็นเจ็ด ลบ20
เชี่ยทำไมมันโหดจังวะมันพิมพ์ว่าอะไรอีก
พิมพ์ว่า เฮ้ย มีคนเล่นเป็นภาษาชื่นไอ้ไม่ใช่ อินเจอกู
มันพิมพ์ว่าอะไรทำไมมันพิมพ์ หยาบจัง
เฮ้ย
ดูหยาบหยาบ
กนกเว้ย โอ้ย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 ระวังระวังธนากรวิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยฮะ
ธนากรวิ่ง
กูมียาอะไรไนก้าอยู่เป็นแบบกูตายไม่ได้หรอก
ฆ่ามันฆ่ามัน ไอ้เบลอมันฆ่าเราไอ้เชี่ยเบลอมันฆ่าเรา
เบรอ
นู่
กูได้สักของหมดตูด
หมดตูดแล้วครับเงินผมไอ้เหี้ยหมดตูดเลยก็ไม่น่าไปซื้อไอ้ดาบปัญญาอ่อนนั่นเลย
ก็หมดเหมือนกัน เกือบตาย
ซื้อดาบปัญญาอ่อน
พี่กษาฆ่ากูเกือบตายเลย อีกนัดนึงกูตายอ่ะ
มีกระสาแม่งมันเอาจริงเลยได้ไหม เฮ้ยในนี้มีเอเลนเข้าปะวะอ้าวเอเลนไม่เข้าแล้วมันเข้ามาทำไม
อีกนัด
มันเข้ามาทำไมวะ
ร้อนโอ้
จะบอกว่าแม่งมาเข้ามาหาผัวใหม่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอเบคอนแม่งยิงว่ะ มาดิมาดิ พอ ก็
นั่นแหละ
เกลียดเกมนี้
ใช่ครับ
แม่งวุ่นวายมาก ถ้าใครจะเล่นเดี๋ยวจะทิ้ง link ให้มันโคตรวุ่นวายแค่นี้แหละไปแล้วไม่ต้องมีคำคมแล้วโอ้แม่ง
ได้ครับ ไปไป
ไปว้า